เพชรผ่านตาชั่งลั่นไม่กดดันจะเอาแชมป์กลับไทยเพชร CPF ชั่งน้ำหนักได้ 117.9 ปอนด์ต่ำกว่าพิกัดส่วนทาคุมะ อิโนะอุเอะนักชกแดนประดิบชั่งได้เท่าพิกัด 118 ปอนด์พร้อมฟาดปากเดิมพันแชมป์เฉพาะกาลสภามวยโลก WBC รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ในศึกเดอะทริปเปิลวันอาทิตย์ที่ 30 ธันวาคมนี้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นช่อง 7 สี HD ถ่ายทอดสด 17 นาฬิกาเป็นต้นไปเจ้าเพชรเผยไร้ความกดดันลั่นสู้เต็มที่เพื่อนำเข็มขัดแชมป์กลับบ้านเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนมวยชาวไทยทั้งประเทศล่าสุดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่โรงแรมแกรนด์พาเลซกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นทีมงานไทเก้นโปรโมชั่นผู้จัดการแข่งขันได้ทำการแถลงข่าวพิธีชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการโดยมีติโต้กอนซาเลสตัวแทนจากสภามวยโลก WBC ชาวเม็กซิโกเป็นสักขีพยานปรากฏว่าเพชร CPF ก้าวขึ้นตาชั่งชั่งน้ำหนักได้ 53.5 กิโลกรัมหรือ 117.9 ปอนด์ต่ำกว่าพิกัดเล็กน้อยขณะที่ทาคุมะ อิโนะอุเอะชั่งเท่ากับพิกัด 118 ปอนด์หลังการชั่งน้ำหนักเจ้าเพชรนักชกชาวร้อยเอ็ดเผยว่าตนมีความพร้อมเต็มที่แล้วที่จะขึ้นชกเดิมพันแชมป์ครั้งนี้กับนักชกเจ้าถิ่นซึ่งการชกครั้งนี้ตนไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากมั่นใจในสภาพร่างกายของตนเองที่ได้ฟิตซ้อมมานานกว่า 6 เดือนส่วนผลการชกนั้นตนไม่กล้าที่จะพูดออกไปในเวลานี้เนื่องจากไม่มีอะไรแน่นอนบนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนี้ตนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะนำเข็มขัดแชมป์กลับไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทยนอกจากนี้ก่อนบินมาญี่ปุ่นตนได้บนไว้ว่าถ้าการชกครั้งนี้สามารถเอาชนะคว้าแชมป์กลับไปได้ตนจะวิ่งจากสนามบินสุวรรณภูมิไปลานพระบรมรูปทรงม้าระยะทางกว่า 30 กิโลเมตรเพชร CPF กล่าว